Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
เปิดประตูคลินิกกันในวันนี้นะคะ Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ คุยกันนะคะกับคุณหมอหนุ่ย แพทย์หญิงวราพร พันธุมโกมล กุมารแพทย์ประจำคลินิกวัยรุ่น โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วแหละค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอขา
สวัสดีค่ะคุณเล็กสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
เจ็ดวันผ่านไป
เจ็ดวันผ่านไปเร็วเหมือนโกหกอีกแล้ว
น้ำท่วมเยอะแยะมากมาย
น้ำท่วมเยอะแยะก็ต้องเสียขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เดือดร้อนด้วยน้ำท่วมนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ข่าวมาว่าบางท่านก็ซื้อเรือเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่บางท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ขอให้น้ำลดลงโดยเร็วก็แล้วกันนะคะจะได้ไม่เดือดร้อน
ค่ะ ล่าสุดนี้ได้ยิน
อยู่เมืองไทยเราก็อย่างเงี้ยค่ะก็เราไม่เราไม่ค่อยมีแผ่นดินไหวเราแต่เราจะมีน้ำท่วมนะคะ
อืม
อืม
ล่าสุดได้ยินว่าคันกั้นน้ำที่ชัยนาทพัง
เหรอคะ
ค่ะ ตัวเมืองท่วม
ขออย่าให้เขื่อนพังละกันกลัวอย่างเดียว
อ่วมไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อืม
กลัวจังเลยว่าถ้าเขื่อนพังแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ ค่ะ ก็เรียกว่าคงจะต้องส่งกำลังใจกำลังทรัพย์ ถ้าหากว่ามีพอที่จะช่วยเหลือกันได้กับพี่น้องชาวไทย
อืม ก็เดี๋ยวนี้เขามีอันนั้นนะคะเขาเมื่อวานนี้เห็นเขาโฆษณานะคะก็เห็นว่าดีจังเลยเพราะบางทีเราจะบริจาคเงินเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้เอ๊ะบริจาคอะไรเบอร์บัญชีอะไรอะไรอะไรยุ่งยากเวลาประกาศมาบางทีเราก็ลืมจดหรือไม่ก็จดแล้วก็ไม่รู้จะไปทิ้งไว้ที่ไหนอะไรเบอร์บัญชีมันก็ยาวๆต้องหลายเบอร์สิบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่าให้ไปที่ตู้ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
อืม
เอส ซี บี นะคะให้ไปที่ตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม เลยอะค่ะแล้วพอกดพอพอเรากดแบบเรากด เอ ที เอ็ม ไปอ่ะมันจะมีขึ้นตัวมันจะมีตัวขึ้นมาเลยอะค่ะบอกว่าโอนเงินเพื่อช่วยน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
อือฮึ อืม
ร่วมมือกับทางเอ่อเอ่อเอ่อทีวีช่องสามอะค่ะเขาจะร่วมมือทีวีช่องสามเนี่ยนะคะแล้วก็แบบเอ่อเขาจะมีเบอร์ขึ้นมาเลยแล้วก็เขาเขาจะมีเบอร์บัญชีให้ขึ้นมาเฉยเลยอะค่ะแล้วก็บอกว่าจะจะโอนเท่าไหร่แล้วก็กดไปเลยว่าเราจะโอนกี่ตังกี่ตังจะโอนห้าสิบบาทร้อยนึงอะไรก็ได้อะไรสิบบาทยี่สิบบาทอะไรก็โอนเข้าไปเลยอะค่ะอันนั้นก็สะดวกคือเราไม่จำเป็นจะต้องต้องต้องเอ่อต้องรู้เบอร์บัญชี
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือขอให้ไป เอ ที เอ็ม ของ คือแล้วเขาบอกใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของของใครก็ได้นะคะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของ เอส ซี บี ของไทยพาณิชย์ใช้บัตรเอทีบีของใครต่างสาขาได้ค่ะแต่ว่าต้องไปตู้ของของไทยพาณิชย์อะค่ะ
ต่างธนาคารต่างสาขาได้ อืมอืม
ต้องไปตู้ของไทยพาณิชย์แต่เราใช้บัตรของธนาคารอะไรก็ได้เนี่ยนะคะแล้วก็ไปตู้ไทยพาณิชย์แล้วก็กดโอนเงินธรรมดากดไปที่โอนเงินเขาจะมีขึ้นมาเลยค่ะ
อืม
โอนช่วยน้ำท่วมอะไรเงี้ยเราก็กดไปเลยแล้วก็จะเอากี่ตังก็บอกไปอันนี้ก็สะดวกดีนะอันนี้
อืม
หมอหน่วยก็คิดว่าตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปทำเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็เรียกว่าแทบจะทุกธนาคารนะคะ
ค่ะเพราะสะดวกดี ค่ะ
ที่จะมีเบอร์บัญชีที่สามารถที่จะร่วมบริจาคได้ ต่อให้ไม่รู้เบอร์จะเข้าไปที่ธนาคารไหน
ค่ะ
บางคนอาจจะบอกว่าที่ทำงานไม่ได้มีธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ใกล้ แต่ว่าอาจจะมีธนาคารอื่น ก็เชื่อว่าก็มีด้วยเหมือนกัน
ก็น่าจะมีใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม นะคะ แล้วก็ระบบโทรศัพท์มือถือก็มี
มัน
ระบบโทรศัพท์มือถือที่ใช้กันอยู่นะคะแต่ละระบบนี้จะเป็นหมายเลขอะไรเนี่ยเอ่อ
ใช่ ใช่แต่ นั่นสิคะถึงได้บอกว่ามันยุ่งยากไงแต่ถ้าหากไปตู้
อืม
เอ ที เอ็ม มันสบายมันมันมีมีตัวขึ้นมาเลยอ่ะ
อือฮึ
มันขึ้นมาเลยพอกดปุ๊บมีขึ้นมาเลยบอกว่าเออโอนเงินช่วยน้ำท่วมอะไรแบบนี้ร่วมกับทีวีข่าวสาม
อืม
ข่าวสามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็กดไปเลยเราจะบริจาคเท่าไหร่ก็เท่าไหร่คิดว่าถ้าหากคนไทยทุกคนเนี่ยช่วยกันกดคนละนิดคนละหน่อยก็จะได้เยอะเพราะว่าสงสารมากเลยเราไม่เราไม่เจอน้ำท่วมเองเราไม่รู้หรอกนะว่าว่าว่าคนน้ำท่วมนี่ลำบากแค่ไหน
ค่ะ อืม
จำได้ว่าสมัยเด็กๆอะค่ะ
ค่ะ
หมอหนุ่ยอยู่กรุงเทพเนี่ยนะคะแต่ว่าบ้านหมอหนุ่ยอยู่แถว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 ใกล้ๆแม่น้ำเหมือนกันนะคะอยู่อยู่ตรงถนนสาทรซึ่งสมัยก่อนมันก็จะมีคลองสาทร
ค่ะ
นึกออกไหมฮะคลองสาทรที่มันไปลงที่ท่าน้ำที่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 ตรงบางรักอะนะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ก็จำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งอะน้ำท่วมมากเลยอะน้ำท่วมเข้ามาจนกระทั่งถึงบันไดขั้นที่สี่อะ
อืม บันไดบ้าน
มันเอ่อคือคือชั้นล่างนี่ท่วมหมดแล้วล่ะ
อืม
แล้วมันก็อยู่ๆมันก็ท่วมปลื้ดขึ้นมาเพียงภายในคืนเดียวเลยนะลงมาถึงปรากฏว่าลงมาถึงจะลงมาที่พื้นบันไดพื้นบ้านเนี่ยนะคะปรากฏว่าบันไดขั้นที่สี่เนี่ยเรียบร้อยแล้วก็คือขึ้นมาประมาณเกือบเมตรอะค่ะหกสิบเจ็ดสิบเซนอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม อืม
ลงไม่ได้ค่ะในที่สุดแล้วไม่รู้จะเดินออกไปที่บ้านออกจากบ้านยังไงเนี่ย
อืม
จำได้ว่าคุณพ่อเนี่ยต้องเอา <laughs> ต้องเอาเก้าอี้อะค่ะต้องเอาเก้าอี้นะคะมามา มามาวางเก้าอี้เก้าอี้มันก็จะสูงเกินน้ำมันนิดหน่อยนะคะ
อืม
ก็เป็นเก้าอี้นั่งทานข้าวนั่งอะไรของเราเนี่ยเอาเก้าอี้มาวางต่อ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 กันอย่าง
เป็นทางเดิน
ทีละตัวแล้วก็ค่อยๆก้าวทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวไปอะไรประมาณนี้นะคะกว่าจะออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วส่วนข้างนอกก็ก็จะมีชาวบ้านเขาก็จะเอาไม้เมยอะไรมาวางพาดให้ให้เราเดินออกไปอะไรทำนองนั้นจำได้ว่าแต่ว่ามันก็ท่วมอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้นานนะคะแต่ว่าเราก็ลำบากยากแค้นกันพอสมควรคือต้องอยู่แต่ชั้นบนอย่างเดียว
อืม อืม อือฮึ อืม
นะคะ
ค่ะ
ชั้นล่างก็ทำไม่ได้พอหลังจากน้ำท่วมเสร็จแล้วโอ้โหจำได้ว่าต้องซ่อมแซมบ้านกันอุตลุดเหมือนกัน
อืม
นะคะทุกอย่างมันก็พังพังหมดอะค่ะจำได้ว่าที่บ้านพื้นบ้านเป็นปาเก้นี่ก็ลอยหมดเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ลอยหมด ตอนหลังก็ ก็ต้องมานั่งปูปาเก้ใหม่แต่ว่ารู้สึกตั้งแต่น้ำท่วมคราวนั้นก็ไม่เคยน้ำท่วมอีกเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นกทมยังไม่รู้ยังยังไม่เคยประสบการณ์อย่างนี้พอหลังจากวันนั้นแล้วก็ปรากฏว่าก็มี
อืม
ก็มีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ป้องกันคือเราถือว่าคนกรุงเทพเนี่ยโชคดีกว่าคนต่างจังหวัดเยอะเพราะว่าเอ่อเรามีเขื่อนแล้วเราก็เอ่อเอาน้ำกักไว้ในเขื่อนทำให้คนกรุงเทพนี่ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะในขณะที่เราคนกรุงเทพมีความสุขสบายอยู่คนต่างจังหวัดเขาลำบาก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะช่วยได้เมื่อเราสบายกว่าเขาเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยน้ำไปถ้าหากเราปล่อยน้ำถ้าเรายอมปล่อยน้ำออกมาให้กรุงเทพท่วมบ้างต่างจังหวัดเขาอาจจะท่วมน้อยลง
อืม เบาบางลงกว่านี้อืม
เขาบรรเทาเบาบางแต่ว่านี่เขาเขาพยายามจะป้องกันกรุงเทพให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยเราได้เปรียบมากเลยเพราะนั้นต้องเห็นอกเห็นใจคนที่เขาต้องลำบากเพราะเราด้วยอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ขอให้ร่วมกันบริจาคหน่อยเถอะค่ะนะคะ
ค่ะ
นึกถึงด้วยว่าถ้าเราลำบากก็จะมีคนมาช่วยเราเหมือนกันอะไรนะคะ
อืม ค่ะ มีหลายหน่วยงาน
ขอให้ช่วยกันหน่อยค่ะ
ค่ะ มีหลายหน่วยงานที่รับบริจาคอยู่นะคะคนละนิดคนละหน่อยสะสมกันไปก็มากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็ส่งกำลังใจไปให้กันด้วยนะคะสำหรับพี่น้องชาวไทยที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในวันนี้ก็ดูเหมือนว่าฝนฟ้าจะตกลงมาทางแถบเหนืออีสานค่อนข้างเยอะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เราคิดว่าคงจะต้องรอไปอีกเดือนหนึ่งอะค่ะกว่าจำได้ว่าเมื่อสมัยก่อนนี้จำได้ว่าฝนเนี่ยจะตก ตกประมาณเนี่ยกันยาตุลาตุลานี่ก็เริ่มจะหยุดละ
อืม
ตุลานี่เริ่มหยุดแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่หยุดแล้วนะเดี๋ยวนี้พฤศจิกามันถึงจะหยุดนะต้นต้นพฤศจิกาเริ่มหยุดพอหยุดแล้วมันก็จะหนาวหนาวแล้วก็จะหนาวนานอะไรเงี้ยนะคะ
นี่ไง นี่ไง
ค่ะ
ภัยน้ำเสร็จแล้วก็มาภัยแล้ง
ภัยแล้งภัยแล้งภัยหนาวนะคะภัยหนาวแล้วก็ก็ต้องช่วยช่วยกันแจกผ้าห่มอะค่ะ
ภัยหนาวอืม ค่ะ
คือสมัยก่อนเราไม่เข้าใจอะนะคุณเล็ก
ค่ะ
คือเราก็คือหมอหนุ่ยก็เคยแจกมีคนมาขอแจกผ้าห่มเนี่ยก็ก็ก็บริจาคเงินนะคะไปซื้อผ้าห่มเขาก็ไปซื้อผ้าที่สำเพ็งอะค่ะที่สำเพ็งเขาก็ไปเอ่อไปซื้อผ้าเป็นเป็นเป็นแบบซื้อแบบถูกหรือซื้อแบบเป็นม้วนๆนะเป็นผ้าสักหลาดอะค่ะ ผ้าแบบผ้าสักหลาดแบบเป็นม้วนใหญ่ๆเลยนะคะอย่างนั้นจะถูกแล้วก็เอากรรไกรมาตัดค่ะอ่ามันตัดสามเมตรสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัดตัดตัดสองเมตรครึ่งบ้างสามเมตรบ้างอะไรเงี้ยก็ตัดเป็นผืนผืนผืนแล้วก็พับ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 ไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไรหรอกค่ะเพราะคนต่างจังหวัดเขาขอผ้าห่มเท่านั้นเองเขาก็เอามาตัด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 แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ไปแจก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คืออย่างนั้นมันก็จะถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ ก็เสร็จพอปีต่อมาเนี่ยเขาก็ขอกันมาอีกอะค่ะ
อืม
เราก็ถามบอกว่าเอ๊ะไอ้ปีที่แล้วเราก็แจกไปแล้ว <laughs> แล้วทำไมปีนี้ยังมาขออีกไม่ได้เก็บไปเหรออะไรเงี้ย
อืม อืม
มันไม่ได้เก็บหรอกเพราะว่าพอหนาวเสร็จพอหนาวเสร็จเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ไม่มีจะกินค่ะเพราะมันแรงมากไม่มีจะกินเขาก็ไปขาย
อืม
<laughs> เอาผ้าห่มไปขายค่ะคือพอถึงปีต่อมามันหนาวก็ไม่มีกินอีกค่ะ
อืม
เราก็ยังเพราะทีแรกเราก็สงสัยเอ๊ะเคยแจกไปแล้วทำไมต้องแจกอีกอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจว่าไปถามจริงเขาบอกว่าเออเขาได้มาพอถึงหน้าหน้าแล้งไม่ก็ก็ไม่ต้องใช้ผ้าห่มแล้วก็เอาผ้าห่มไปขายแลกกินกับอาหารอะไรต่อมีอะไรคือพวกนี้น่าสงสารมากเลยค่ะนั้นเราก็ช่วยได้ทุกปีอะค่ะคือคือคือสามารถช่วยได้
อีกมุมมองหนึ่งก็คือนอกเหนือจากการที่จะเอาไปขายเนี่ยนะคะ บางทีเขาไม่ได้ขายแต่ว่าจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น มันก็ไม่เพียงพอนะคะก็เลยต้องขอ
ใช่ บางทีครอบครัวหนึ่งบางทีครอบครัวหนึ่งได้ผ้าห่มอยู่ผืนหนึ่งนะคะนอนกันสามคนเลยค่ะอย่างลูกลูกสามคนเนี่ยแบบ
อ่า
แออัดกันใต้ผ้าห่มเลยอะค่ะ
ค่ะ
แย่งกันเลยอะไรประมาณนั้นก็มีค่ะที่คุณเล็กนี่พูดเนี่ยถูกค่ะแต่ว่าที่ไปขายก็มีค่ะที่เอาแบบบอกเอาไปขายเพราะว่าเออ
ค่ะ อืม อืม
ไปขายถูกๆเอาไปเอาไปขายถูกๆเพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคยมีผ้าห่มดีๆแบบนี้อะไรอย่างเนี้ยนะคะเอาไปขายแล้วก็ไปแลกเป็นอาหารมาอะไรต่อมีอะไรเราไม่รู้หรอกค่ะคนต่างจังหวัดนี่ลำบากมากเราอยู่กรุงเทพเราไม่มีทางได้รู้
อือฮึ อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็หมอหนุ่ยยังคิดอยู่นะแบบตัวเองอยู่คอนโดอยู่ชั้นสิบแปดนะคะ
ค่ะ อืม
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสักวันหนึ่งถ้าหากแม่น้ำเจ้าพระยาท่วมกรุงเทพเนี่ยเราก็คงจะเป็นเราก็คงท่วมเหมือนกันก็บอกเออไหนๆจะท่วมมาท่วมขึ้นมาถึงชั้นสิบแปดเลยแล้วกันนะจะได้
จะดีเหรอคะ
จะได้ลงเลย
<laughs> จะดีเหรอคะ
พูดแบบเห็นแก่ตัวพูดแบบเห็นแก่ตัวนิดๆไม่นิดนะพูดว่าขึ้นมาตรงสิบแปดแล้วกันนะคะเราจะได้ลงเรือจากที่ระเบียงเราเลย <laughs> แล้วปรากฏว่าลูกชายก็บอกคุณแม่และไอ้คนที่ชั้นหนึ่งกับชั้นสิบเจ็ดเขาไม่ตายแล้วแม่
นั่นน่ะสิ จะดีเหรอคะ
แม่ก็แม่ก็เลยบอกเออแม่ก็พูดพูดเล่นไปอย่างนั้นแหละแซวเล่น
อืมนะคะ
คือไม่ท่วมได้เป็นดีที่สุด
ถูกต้อง แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันแสดงน้ำใจที่มีต่อพี่น้องชาวไทย
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นคนในภาคไหนก็ตามทีล้วนแล้วแต่เป็นพี่น้องชาวไทยด้วยกันทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ก็ยังคงมีเรื่องดีๆจากคุณหมอหนุ่ยนะคะ ในช่วงนี้ Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ฟังที่เป็นผู้ปกครองนะคะ มีคุณลูกคุณหลานที่ยังอยู่ในวัยรุ่น แล้วก็กำลังมีความรู้สึกว่าแหมมีปัญหาจังเลย ทำไมถึงมีปัญหาแบบนี้ ตักเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังหรือว่ามีอะไรที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคุณลูกคุณหลานที่ว่านี้ก็โทรมาได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่ และ เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่ และ เจ็ด ห้า สาม หมายเลขนะคะ บางคนอาจจะสะดวกที่จะส่งข้อความมาก็ เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า นะคะ สดในเวลานี้จนกระทั่งถึง สี่โมงเย็นหลังจากนั้นนะคะ จะไม่มีการรับสายหลังไมค์เพราะว่าสืบเนื่องมาจากว่าคุณหมอติดภารกิจมีหน้าที่ที่จะต้องไปกระทำต่อเนื่องนะคะ ยังไงก็ถ้าหากว่าสะดวกจะโทรมาช่วงเวลานี้ดีกว่าเหมาะที่สุดเลย
โทรค่ะโทรเข้ามาคุยกันจะดีกว่าเพราะว่าบางทีมีปัญหาอะไรเงี้ยเอส
อืม
เอ็ม เอส มามันสั้นๆที่อยากจะถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนี่ก็ไม่ได้ทำให้แบบอาจจะอธิบายไปเอ่ออาจจะคลาดเคลื่อน
อืม
แล้วก็ไม่ตรงกับคำถามที่อยากจะรู้ไม่ไม่ตรงกับคำตอบที่อยากจะรู้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของเด็กติดเกมพูดไปถึงสาเหตุพูด
เด็กติดเกมแล้วก็ใช่สาเหตุแล้วลูกพูดถึงเรื่องว่าเออจะทำยังไงถ้าหากว่าลูกลูกลูกเราเอออยากจะเล่นอยากจะเล่นเกมอยากจะมีคอมพิวเตอร์พ่อแม่ควรจะต้องวางมาตรการยังไงก่อนที่จะซื้อให้ลูกจะต้องมีข้อตกลงกับลูกยังไงบ้างเพื่อจะป้องกันเพื่อจะป้องกันทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าเอ่อถ้าเราลืมป้องกันแล้วก็เกิดมีปัญหาว่าลูกเราตอนนี้เด็กติดเกมคือวันก่อนก็มี
มีอาการยังไง อืม
เอส เอ็ม เอส ของคุณผู้ชายท่านหนึ่งนะคะที่โทรมาบอกทำไงดีหลานติดเกมมากอะไรเงี้ยก็หลังจากที่ฟังหมอหนุ่ยพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วคงจะรู้ว่ามันติดเกมจริงๆหรือเปล่าเพราะเด็กเนี่ยบางคนเล่นเกมโดยไม่ติดเกมก็มี
อืม
นะคะแต่ถ้าหากมีอาการติดเกมซึ่งคราวที่แล้วเราก็พูดไปแล้วว่าติดเกมมีอาการยังไงนะคะสมมุติว่าเกิดเด็กมีอาการติดเกมจริงๆเนี่ยเราจะทำยังไงคุณเล็ก
นั่นน่ะสิคะ ทำยังไงคะคุณหมอ
ทำยังไงคะ
ทำยังไงคะ <laughs> คุณหมอต้องเป็นคนบอกสิ เนาะ เออ
อ้าวก็ถามคุณเล็กก่อนไงก็พูดไม่รู้กี่ก็พูดไม่รู้กี่หนแล้วอ่ะก็คุณเล็กก็ก็จำได้แล้ว
เพราะว่าคุณผู้ฟังจะเชื่อถือคุณหมอมากกว่า <laughs> ความน่าเชื่อถือผิดกัน
ใช่
อืมค่ะ
คือทีนี้เราก็มีการช่วยเหลือเมื่อลูกติดเกมแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็ ก็คงจะต้องเอาลูกมาพูด
ค่ะ
สิ่งสิ่งแรกเลยคือคือเด็กติดเกมนี่บางทีมันก็มีตั้งแต่ติดเกมอย่างอ่อนๆไปจนถึงติดเกมหนักๆเลยติดเกมหนักๆแบบชนิดที่เรียกว่า
อืม
อืมพ่อแม่ห้ามไม่ให้เล่นเกมหักด้ามพร้าด้วยเข่าประเภทว่าฉันพอจะเอาเกมเก็บตู้ล็อกกุญแจอะไรประมาณนี้ซึ่งบางทีมันก็เป็นหักการหักด้ามพร้าด้วยเข่าซึ่งไม่ควรทำเพราะถ้าอย่างนั้นแล้วเด็กก็จะหนีออกจากบ้านไปเล่นเกมข้างนอกเลยเพราะเขาติดมากอ่ะเขาติดมากจนเขาแบบว่าเขาเขาต้องเล่นอ่ะเขาทำเขาเขาไม่เล่นไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้น พ่อแม่ก็ไม่ควรจะหักด้ามพร้าด้วยเข่าเพราะฉะนั้นก็ควรเลิกบางคนที่รุนแรงมากๆถึงขนาดว่าถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่ให้เล่นเนี่ยบางทีชกต่อยพ่อแม่ก็มี
อืม
คือคือเป็นเด็กที่ติดซะจนแบบมีอาการติดการก้าวร้าวเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งวิธีการก็คือเราก็คงต้องคอยให้ลูกตอนช่วงอารมณ์เย็นๆเนี่ยนะคะเอาลูกมาคุยมาจับเข่าคุยว่าอย่างนั้นเถอะนะอ่ะ
ค่ะ อารมณ์เย็นๆนี่ไม่ใช่อารมณ์ตอนเวลาเย็น
ไม่ใช่อารมณ์ตอนนี้อารมณ์เขาเย็นๆแล้วหมายถึงว่าไม่ใช่ตอนที่เขากำลังเล่นเกมมันนะเขาอยู่เขาอาจจะต้องมีเวลาคือพวกเด็กเล่นเกมนี้บางทีหาหาเวลาว่างที่ไม่เล่นเกมเนี่ยยากนะเพราะว่าเขาว่างเมื่อไหร่เขาจะเล่นเกมทันทีจริงไหมคะ
ๆอืม ถูกค่ะ
อาจจะเป็นแบบเป็นช่วงที่เออเขาเพิ่งกลับจากโรงเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าพ่อแม่อาจจะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเวลาพ่อแม่ชวนไปเที่ยวไหนมาไหนแกจะไม่ไปอยู่แล้วอ่ะคือพวกเด็กติดเกมจะไม่ไปไหนไม่กินข้าวกับพ่อแม่ไม่มีสังคมกับใครทั้งนั้นให้ไปเล่นกีฬาก็ไม่เอาไปดูหนังฟังเพลงก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาฉันจะเล่นเกมอย่างเดียวแต่มันจะต้องมีช่วงเวลาสักอันนึงเราซึ่งซึ่งเราคอยสังเกตนะคะว่าเป็นช่วงที่ลูกไม่เล่นเกมอาจจะเป็นช่วงที่เขาคุยกับเพื่อนหรืออะไรอะไรต่อมีอะไรเนี่ยพอเขาเริ่มอารมณ์เย็นๆเนี่ยพ่อแม่ก็จับเขามานั่งจับเขาคุยกันนิดนึงนะคะแล้วก็คุยกับเขาให้รู้ถึงโทษภัยของการเล่นเกม
ค่ะ อืม อืม
นะคะก็อย่างที่หมอหนุ่ยพูดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าเนี่ยหนูรู้ไหมว่า ว่าหนูเนี่ยช่วงทุกวันเนี่ยหนูใช้เวลาเล่นเกมวันละกี่ชั่วโมง
อืม
ให้ลูกให้ให้ให้มันเป็นการ two way communication หมายความว่าเป็นการคุยกันสองฝ่ายไม่ใช่ว่าให้เราพูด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 อย่างเดียวแล้วก็เด็กนั่งฟังอย่างเดียวเด็กเบื่อตายเลย
ค่ะ
นะคะจนเป็น two way หมายถึงว่าเป็นเป็นการคุยกันทั้งสองฝ่ายก็ถามลูกบอกเออลูกรู้สึกไหมว่าตัวลูกเองเนี่ยช่วงเนี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงลูกใช้เวลาไปทำอะไรบ้างอาจจะให้ลูกเขาบรรยายให้ฟังนะหนึ่งไปเรียนหนังสือกี่ชั่วโมงกินข้าวกี่ชั่วโมงอยู่บ้านกี่ชั่วโมงนอนกี่ชั่วโมงเล่นเกมกี่ชั่วโมงแล้วเราก็พอเขาบอกเล่นเกมหกชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็บอกเออหนูรู้สึกไหมว่าหนูเล่นเกมมากเกินไปหรืออะไรทำนองอย่างนี้เพราะว่าเท่าที่พ่อหรือแม่ทราบเนี่ยนะเอ่อการที่เด็กเล่นเกมติดต่อกันเกินสองชั่วโมงเนี่ยมันจะทำให้มีสารหลั่งออกมาอีกตัวหนึ่งที่
อืม
ออกมาจากสมองมันซึ่งมีฤทธิ์คล้ายๆกับยาบ้าอะไรพวกนี้ซึ่งก็จะทำให้หนูมีความสุขเพราะนั้นหนูก็เลยติดนะทีนี้แต่ยาบ้าเนี่ยนอกจากจะทำให้มีความสุขแล้วมันก็จะไปทำลายเนื้อสมองหนูทุกวันทุกวันหนูรู้สึกไหมว่าการเรียนหนูต่ำตกต่ำลงคือพวกเด็กติดติดเกมเนี่ยมันจะมี การเรียนที่ตกต่ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะถามเด็กหนูรู้สึกไหมว่าการเรียนหนูตกลงถ้าเด็กบอกใช่ครับอะไรเงี้ยบอกหนูรู้ไหมว่าสาเหตุจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองถามคุยกับเขาดีๆคือต้องคุยด้วยปิยวาจาอย่าไปเอาแต่ดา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 ตำหนิอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ คุยเขาแล้วก็อาจจะใช้วิธีโอบกอดเขาบ้างอะไรบ้างด้วยความเข้าอกเข้าใจแบบพ่อเข้าใจนะว่าเล่นเกมนี้มันสนุก
ค่ะ
มันตื่นเต้นมันเร้าใจอะไรต่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการเล่นเกมเนี่ยมันก็จะมีทั้งดีและทั้งทั้งประโยชน์และทั้งไม่มีประโยชน์นะคะเกมเกมบางอันมันก็ดีนะคะเล่นมันก็เป็นประโยชน์แต่เกมบางอันมันก็ไม่ดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับมีดนะคะถ้าหากหนูหนูใช้มีดด้วยความระมัดระวังหนูก็ได้ประโยชน์จากมันแต่ถ้าหากว่าหนูหนูใช้ด้วยความระ ด้วยความไม่ระมัดระวังหนูก็จะเจอมีดมันบาดนะคะ
อืม
ก็เหมือนกันการเล่นเกมเหมือนกันพ่อแม่ไม่เคยไม่เคยห้ามปรามไม่ให้หนูเล่นเลยแต่ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราเล่นมากเกินไปอย่างที่บอกนะคะมันมี มันก็โอกาสติดเกมจากยาจากสารเคมีที่ออกหลั่งออกมาจากสมองเนี่ยแล้วมันก็จะทำให้เราเรียนการเรียนรู้ต่ำลงความจำก็แย่ลงทำให้รู้สึกว่าลูกลูกสงสังเกตไหมว่าหลังๆนี้ลูกเรียนหนังสือเนี่ยนะลูกจะเรียนไม่ค่อยไม่ค่อยเก่ง
ค่ะ อืม
ลูกเรียนเอ่อเวลาคุณครูสอนอะไรหนูก็จะไม่ค่อยเข้าใจ
ค่ะ
ลูกเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะซึ่งลูกเนี่ยไม่ไม่ว่าลูกคนไหนถ้าเห็นพ่อแม่พูดจาดีด้วยแบบนี้พูดจาดีด้วยปิยวาจาด้วยความรักอาจจะโอบกอดเขาในขณะที่พูดหรืออะไรเนี่ยเขาก็ย่อมฟังเราใช่ไหมคะนี่อืมแล้วลูกมีความรู้สึกว่าลูกจะแก้ไขมันได้ยังไงล่ะอะไรเงี้ยลองถามลูกดูไม่ใช่ว่าเราไปบังคับเขาคืออย่าไปตั้งว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ให้แกเล่นนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้ต้องเออลูกลูกคิดว่าลูกจะปรับปรุงแก้ไขยังไงดีเนาะที่จะไม่ให้เราติดเกมนะเพื่อจะให้เราเล่นเกมอย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะพ่อก็จะได้เล่นด้วยไงอะไรทำนองเงี้ยหรือแม่ก็อยากจะเล่นด้วยนะสอนแม่ด้วยด้วยซี่อะไรทำนองเงี้ยนะแล้วเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยสมมุติว่าลูก เอ่อลูกก็บอกว่าอืมผมอาจจะลดจำนวนจำนวนที่เล่นลงแล้วกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะให้ลูกเลิกเล่นลูกคงไม่เลิกหรอกใช่ไหมคะผมจะเอ่อเอ่อเอ่อพอลูกพูดอย่างนี้ออกมาปั๊บว่ามันก็มีวิธีเดียวแหละที่จะให้ไม่ให้ติดเกมก็คือจะต้อง ล่นระยะเวลาการเล่นให้ลดลงจริงไหมคะนี้พอล่นระยะเวลาการเล่นให้ลดลงเนี่ยนะคะเราก็จะบอกลูกบอกว่าอืมปกติตอนนี้ลูกเล่นวันละกี่ชั่วโมงล่ะอ่าสมมุติว่าเขาเล่นวันหนึ่งสักหกชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะเราก็เราก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมลูกอาทิตย์นี้เนี่ยลูกเล่นลดลงมาสักห้าเหลือห้าชั่วโมงได้ป่ะนะลูกก็มีความรู้สึกว่าเออจากหกชั่วโมงลงมาห้าชั่วโมงมันไม่ยากนักหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะลูกก็จะไม่ใช่ว่าจากหกชั่วโมงลดมาหนึ่งหนึ่งชั่วโมงลูกอาจจะบอกไม่ไหวเพราะว่าเขาเคยเล่นมาอย่างนี้แล้วเขาติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนกับเราติดยาแล้วก็ลดขนาดยาลงเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นหรือลดบุหรี่เนี่ยจากวันละซองก็เหลือวันหนึ่งสักเอ่อซองมีกี่ตัวนะคนเล็ก <laughs> ไม่รู้สิบตัวหรือกี่ตัวไม่รู้เหมือนกันเอ่อไม่รู้ไม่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 เคยสูบบุหรี่ก็เลยไม่รู้
ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็ค่อยๆลดลงอ่ะสมมติว่าเคยสูบวันละสิบสิบมวนอย่างเงี้ยก็ลดเหลือวันละแปดมวนอ่ะไปไปก็เหลือหกมวนสี่มวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ก็เราบอกลูกว่าโอเคลูกเคยเล่นวันละหกชั่วโมงใช่ไหมคะก็เอาไว้เอามาลูกลองเล่นอ่าละห้าชั่วโมงดูดูมาอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าลูกก็ลูกก็มีความรู้สึกว่าเออเราไม่ได้บังคับเราไม่ได้หักด้ามพร้าด้วยเข่า เราไม่ได้ว่าด่าเขาหรือตำหนิติเตียนเขาเราก็พูดให้เขาฟังด้วยเหตุผลเนี่ยนะคะแล้วก็โอบเขากอดเขาให้เขารู้ว่าเรารักเขานะแล้วก็บอกว่าพ่อรักลูกนะ
อืม
พ่อไม่อยากให้ลูกมาเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้
อืม
แล้วขณะเดียวกันขณะที่เราบอกให้ลูกลดจำนวนเล่นลงเราต้องพยายามหาสิ่งอื่นให้ลูกทำแทนด้วย
ค่ะ
เพราะเด็กติดเกมอย่างที่บอกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะคือเด็กที่ติดเกมคือเด็กที่ไม่ค่อยมีอะไรทำในบ้านเพราะนั้นพ่อแม่ก็ควรจะต้องหางานหาเกินอะไรให้เขาทำในบ้านเช่นอาจจะ งานบ้านอะไรก็ได้ที่จะให้เขารับผิดชอบเช่นเออลูกเออช่วยช่วยพ่อล้างรถได้ไหมตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ได้ไหมหรือคุณแม่ก็อาจจะเออมาช่วยแม่ทำกับข้าวได้ไหมถ้าเป็นเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าทำอะไรก็ได้กวาดบ้านถูบ้านอะไรก็ได้ซึ่งมันไม่ใช่หนักหนาสาการสำหรับเขาหรือว่าอาจจะบอกเออพ่อต่อไปนี้พ่อตอนเย็นจะตีแบดลูกมาตีแบดกับพ่อสักวันละชั่วโมงนะคะก็จะได้ลดจากจำนวนที่ลูกเว้นวันละหกชั่วโมงเหลือห้าชั่วโมงอ่ะอีกหนึ่งชั่วโมงลูกก็มาตีแบดกับพ่อนะมาตีปิงปองกับพ่อพ่อก็ต้องพยายามหาน่ะหรือไม่ก็ถ้ารู้ว่า ลูกเล่นดนตรีเอาไหมเล่นกีตาร์ไหมพ่อจะซื้อกีตาร์มาให้เล่นนะพาไปเรียนอะไรเงี้ยพาไปเรียนที่ไหนก็ได้หนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกก็สามารถจะทำได้และที่สำคัญก็คือเมื่อลูกทำได้มันอาทิตย์นั้นลูกลดจากหกชั่วโมงไปจนกระทั่งเหลือห้าชั่วโมงได้เราจะต้องชมเชยเขามากๆเลยชมเชยเขาชื่นชมเขาไม่ใช่ว่าแหมลดแค่ชั่วโมงเดียวเราไม่ชมหรอกเราไว้ไปชมเมื่อลูกเลิกได้แล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้อง พอลูกเลิกได้แล้วเนี่ยเราก็คุยกับลูกเลย พ่อดีใจจังเลยพ่อภูมิใจในตัวหนูมากเลยว่าหนูทำได้ นะคะนี่เมื่อทำได้จากหกชั่วโมงลดเหลือห้าชั่วโมงได้อาทิตย์ต่อไปจากห้าชั่วโมงลดเหลือสี่ชั่วโมงลูกก็ย่อมย่อมทำได้เหมือนกันแล้วเราก็ให้รางวัลเขายังไงก็ได้ซื้อซื้อขนมนมเนยให้เขาพาเขาไปเที่ยวหรือว่าให้เงินพิเศษเพิ่มเติมหรือว่าอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้โน้มน้าวใจคือเขาเขาจะได้มีความรู้สึกว่าอืมเขาได้ self-esteem ขึ้นต้องชมเชยเขาไม่ตำหนิติเตียนเขา นะคะแล้วก็ระหว่างที่คุยตกลงกันว่าเออจากหกชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงเนี่ย สมมุติว่าลูกทำไม่ได้เนี่ยสมมติว่าลูก ลูกจะให้พ่อช่วยอะไรได้ไหมที่จะทำให้ลูกสามารถทำทำอันนี้ได้ประสบความสำเร็จเช่นว่าเช่นว่าสมมติว่าลูกเล่นไปได้สี่ชั่วโมงครึ่งเนี่ยพ่อมาเตือนดีไหม
อืม
เช่นพ่ออาจจะเอ่อเดินอาอาจจะเข้ามาเตือนลูกนะบอกลูกสี่โมงหรือสี่ชั่วโมงครึ่งแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะลูกอะไรเงี้ยมาเตือนลูกก่อนแล้วพอถึงห้าชั่วโมงปั๊บเนี่ยสมมติลูกเลิกเล่นไม่ได้ ลูกจะให้พ่อทำยังไง ให้ให้เป็นข้อตกลงกันคือลูกจะต้องรู้ไม่ใช่อยู่ๆพ่อก็มาปลดปลั๊กออกอะไรประมาณอย่างนี้บอกว่าจะให้พ่อทำยังไงเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเอ่อพ่อ พ่อปิดเครื่องนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าห้าชั่วโมงแล้วลูกยังเลิกไม่ได้พ่อปิดเครื่องนะอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการช่วยเหลือได้ไหมอะไรทำนองแต่ถ้าลูกทำได้เองโดยที่เราไม่ต้องทำแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องชมเชยลูกจากห้าชั่วโมงเราก็ค่อยๆลดลงเป็นสี่ชั่วโมงจากสี่ชั่วโมงไปอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรแบบเนี้ยนะคะ
อืม อือฮึ
แล้วก็ลดลงสามชั่วโมงไปเรื่อยๆพอตอนหลังเนี่ยพอลดลงไปถึงสองชั่วโมงแล้วเด็กก็จะเลิกติดเกมแล้วล่ะค่ะตอนนั้นนะคะ เกมแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็จะเพิ่มงานให้เขาทำหางานให้เขาทำบางคนพ่อแม่ก็อาจจะเอ่อให้ลูกเนี่ยไปช่วยงานเอ่อขายของอะไรก็ได้ซึ่งซึ่งซึ่งทำให้ลูกเนี่ยมีรายได้ด้วยงานอะไรก็ตามซึ่งเด็กสมัยนี้เนี่ยทำแล้วเขาได้รายได้เนี่ยโอ้โหแบบเขาจะอยากทำอ่ะเขาจะเขาจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจว่าเออเขาเสียเวลาไปแล้วแล้วเขาได้ตังค์อ่ะ
อืม
บางทีให้เขาทำงานโดยเขาไม่มีอะไรตอบแทนมานี่มันก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นกำกำลังใจสำหรับเขาอะนะบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะไปดูซิแถวแถวบ้านเรามีที่ไหนบ้างนะที่เขาจะจ้างเด็กอายุขนาดวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยนะอย่างลูกเราเนี่ยไปทำอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตนี่บางทีตอนเย็นๆนี่หมอก็วันนั้นไปถามเด็กที่เขาไปช่วย ที่แคชเชียร์นะเอาเอาของใส่ถุงอะไรเงี้ยถามเขาเขาได้วันตั้งสองร้อยกว่าบาทเนี่ย
อืม
ก็ได้เยอะนะคะได้เยอะสองร้อยสามสิบหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เยอะแล้วเด็กก็จะได้ค่าขนมเขาก็จะได้เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรต่อมีอะไรที่เขาอยากจะได้และการที่เด็กหาเงินได้เนี่ยต่อมาเขาก็จะเลิกเล่นไปเองค่ะเพราะเขาก็รู้สึกเองว่าเล่นแล้วก็ไม่ได้ตังค์สู้ไปทำงานได้ตังค์ดีกว่าอะไรอย่างนั้นคือสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งพ่อแม่ต้องให้กำลังใจต้องไม่ด่าว่าตำหนิติเตียนและเมื่อเด็กเนี่ยทำได้ก็ต้องชมเชย
ค่ะ
แล้วก็คุยให้เขาฟังถึงข้อดีข้อเสียของการเล่นเกมนะคะไม่หักด้ามพร้าด้วยเข่า
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตกลงตามกติกาเอาจริงสีด้วยทั้งเอาจริงทั้งสีหน้าท่าทางนะคะเอ่อเป็นเอ่อแล้วก็ พยายามจูงใจให้ลูกเลิกเองไม่ใช่ว่าเราไปบังคับว่าไม่รู้ละ วันนี้พ่อให้เลิกพ่อให้เล่นสามชั่วโมงแล้วไม่ได้สามชั่วโมงพ่อยึดพ่อยึดคอมไปทิ้งเลยหรือว่าเอายึดคอมไปเก็บใส่ตู้อะไรประมาณนี้พยายามจูงใจให้ลูกไอ้นั่นเองเลย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะนี่ก็คือวิธีหนึ่งที่จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการติดเกมจริงๆขึ้นมาได้แล้วก็
อืม ใช่จัด กิจกรรมอื่นๆชดเชยให้ลูกจัดสิ่งแวดล้อมในบ้านให้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กผู้หญิงนี่บางทีก็มีอะไรทำเยอะนะอย่างเช่นช่วยแม่ทำกับข้าวกับปลาหั่นนู่นหั่นนี่หรือไม่แล้วก็บอกว่าเออเราไปเรียนทำกับข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยไปทำขนมเค้กกันนะอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็บอกเออดีเพราะว่าโดยเฉพาะเด็กที่แบบชอบทานขนมทานอะไรแบบเออลูกเราไปหัดเรียนเดี๋ยวนี้เขามีนะเออเนี่ยโฆษณาให้ด้วยเลยก็ได้นะอย่าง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 ร้านวีรสุอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกอาทิตย์เลยอะค่ะเขาจะมีสอนทำขนมเค้กฟรี
อืม
ใครใครไปก็ได้ค่ะไปไปไปดูเขาจะเป็นว่าที่เขาขายที่เขาที่เขาสอนฟรีเพราะว่าเขาจะได้ขาย
เครื่อง
สินค้าเขาไปด้วยเครื่องมือเครื่องไม้อะไรของเขาเราก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะเราไปดูเราไปดูแล้วถ้าหากว่าเราจะซื้อเราก็ไปซื้อเครื่องที่อื่นก็ได้ถ้าเราอยากจะซื้อแต่ว่าถ้าเห็นว่าสินค้าเขาดีมีคุณภาพก็ซื้อเขาก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าหมอก็ไปซื้อของเขาบ่อยเหมือนกัน
อืม
<laughs> เพราะว่าชอบทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม